All night, one in a million, my lucky strike. Got me so high and then she got me, but she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she.
โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านก็ซับพี่ผมก็จะมาสอนวิธีการทำอินโด 2D ในมือถือครับไม่ต้องพึ่งเว็บด้วยนะครับผมก็คือคุณต้องมีแอปนี้เลยนะผมเป็นทุกคนก็ต้องมีแอปใครที่ทำยูทูบเบอร์แล้วก็ต้องใช้ทำปกนะครับ ก็ตอนแรกก็มากดตรงนี้มันจะมาแบบมันช่องเจ็ดสีตรงนี้แล้วกดคุณเดินมาแบบกระดาษซับกันนะในการก็เลือกที่เจสี มันจะเป็นที่หลังหนังสือคุณสีอะไร ก็ผมจะเป็นสีน้ำเงินโอเค เป็นสี สีน้ำเงินอะไรครับแล้วก็มาตรงตัวเองครับแล้วกด add text นะครับผมก็กด edit แล้วก็เขียนชื่อ channel คุณไปเลยครับก็ โอเค ผมทำ channel ผมก็จะเป็นนี้ ผู้ช่วยครับ ผู้ช่วย ผู้ช่วย แล้วเป็น channel ผม ผู้ช่วย แล้วก็กดขยายนะผมก็โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะผมก็โอเค ถ้าคุณแล้วก็ให้คุณใส่ชื่อสีของคุณนะ พูดคุณเป็นสีดำแล้วก็โอเคแล้วจากก็กดตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วกดเปิดครับแล้วก็เลือกเป็นสีขาวมันจะเป็นกรอบของชื่อนะผมก็โอเค ผมขอขยาย แล้วก็ถ้ามันไม่ตรงครับที่คุณกดตรงนี้แล้วกดตรงนี้ ตรงนี้แล้วผมก็จะตรงละแล้วก็กดโอเค แล้วกด save ที่แกลเลอรี่เลยนะครับผม ไอ้ที่อะไรก็มา แล้วก็คือกดเข้านี่ครับ แอปนี้เลยครับโอเคแล้วก็ เข้าที่แกลเลอรี่นะครับผมก็โอเค นะ ผมจะไม่ทิ้งผมจะทิ้งลิงก์ดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมบอกไม่ทิ้งลิงก์วะโอเค แล้วก็เอาชื่อของคุณมาเลยนะผมก็โอเคมันจะเป็น นะครับผมโอเคแล้วก็เลื่อนครับ แบบมันโอเคมันจะได้พอ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค โอเคได้นะครับผมโอเค นี่ประมาณนี้ กด done เลยนะครับผมแล้วกด done นี่คลิกกด save ไปนะครับผมก็ รอผมแล้วกดนี่เลย แล้วก็กดที่ คือ KineMaster นะครับผม เนี่ย KineMaster แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยว ไม่รู้ว่าถามอีกแล้ว เอาตอนนี้แล้วกดตรงนี้เลยครับผมแล้วก็กด เอาเลื่อนมาเลย นะผมก็อันนี้ผมก็ไปโหลดมาแล้วเป็นของใครก็ไม่รู้กันนะ นี่ผมเอาเป็นอินโทรแบบที่มันมีสี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ที่มันทำได้ ประมาณนี้เลยนะโอเควิธีการทำก็ให้คุณหาจังหวะนะที่ชื่อ ผมหาก่อน ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วกดตรงนี้ครับผมโอเคถ้าผมสอนเร็วไปก็ขออภัยในการแล้วก็กดย้อนดูคลิปดูนะครับกดตรงนี้ครับแล้วกด layer ครับกด layer แล้วกด แกลเลอรี่ รูปนั่นเองครับแล้วก็ รูปที่คุณตัดแล้วนะครับมันจะชื่อไฟล์อะไรเลยแล้วก็กดเข้ามาเลย นะครับผมโอเค แล้วก็ขยายให้มันใหญ่หน่อยครับแล้วกดมาตรงนี้ครับ โอเคแล้วกดเนี่ยปดอะไรแหละนะครับแล้วกดอัน3ขีดอะไรนี้นะครับ โอเคแล้วเรามาดู โอเคนะครับเรา นี่ครับผมโอเค เนี่ยตอนสุดท้ายแบบมันจะเห็นชื่ออยู่ใช่ไหมครับแล้วคุณก็กดเลื่อนชื่อครับเลื่อนชื่อแบบให้มันหายนะตรงไหน นะโอเคตอนนี้ ถ้าพอมันตรงนี้ใช่เดี๋ยวผมแล้วกดพอมันมีชื่อคนสุดท้ายมันจะมีชื่ออย่างหนึ่งขึ้นมาครับแล้วคุณก็ต้องกดนี่ กดตรงนี้ให้มันแบบกลางๆชื่อที่ปลายชื่อนิดหนึ่งนะครับแล้วกด layer แล้วกดไอ้รูปแล้วกด background นะครับผมแล้วกดอันนี้เลย แล้วกดขยายใหญ่ครับโอเคแล้วก็กดมาตรงนี้ ตอนนี้ให้มันตรงกับคลิปนะครับผมแล้วมาดูกันเลย นะครับผม นี่ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมโคตรง่ายเลยนะครับ นี่ครับผมเราก็ดูโดนไทยแล้วนะโอเคครับโคตรง่ายและสบายเหมือนสตูดิโอวิธีการเซฟก็กดตรงนี้ครับ แล้วกด แล้วให้คุณกดตรงนี้ครับผมโอเคแล้วกดตรงแชร์นี่ครับผมแล้วกด save to gallery เลยนะครับผม โอเคแล้วก็เลือกความชัดที่คุณต้องการเลยอย่าลืมกดไลค์ด้วยละกันนะครับโอเคแล้ววันนี้ไปแล้วครับเย่ กดไลค์ด้วยอย่าลืมกดติดตาม